ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ วันนี้ก็จะมาต่อในเรื่องของจิตนะครับ ตามพุทธวจนะหน้าที่ 40 จิตหลุดพ้นในที่หนึ่งภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเห็นรูปอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดี ภิกษุทั้งหลายภิกษุเห็นเวทนาอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงภิกษุเห็นสัญญาอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงภิกษุเห็นสังขารอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงภิกษุทั้งหลายภิกษุเห็นวิญญาณอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดี ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งรูปโดยอุบายอันแยบคาย และจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริงเมื่อภิกษุกระทำไว้ในใจซึ่งรูปโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในรูปเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งเวทนาโดยอุบายอันแยบคายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งสัญญาโดยอุบายอันแยบคายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งสังขารโดยอุบายอันแยบคายภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งวิญญาณโดยอุบายอันแยบคายและจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งวิญญาณตามความเป็นจริงเมื่อภิกษุกระทำไว้ในใจซึ่งวิญญาณโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งวิญญาณตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในวิญญาณ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดีคำว่าสิ้นไปแห่งนันทินันทิคืออะไรนันทิคือความเพลิดเพลินนะครับและราคะคือความใคร่ความกำหนัดความอยากความต้องการนะครับ เพราะความสิ้นไปแห่งความเพลินและความกำหนัดความชอบใจกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดีอันนี้ถ้าเป็นแปลเป็นภาษาไทยนะครับบาลี บางทีเนี่ยพุทธพจน์เนี่ยพุทธวจนะเนี่ยเขาก็จะทับศัพท์ไปเลยอย่างเช่นนันทิอย่างนั้นราคะเนี่ยถ้าคนมาอ่านใหม่เนี่ยก็จะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะมันคืออะไรเงี้ยนะครับอันนั้นเราก็ต้องอยากรู้เราก็ต้อง ลองค้นดู Google ว่าคำเนี่ยมันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างอภิชาเนี่ยโทมนัสอย่างเงี้ย ทำให้อภิชาและโทมนัสนั้น สิ้นไปอย่างเงี้ย อภิชาก็คือความโลภทั้งหลายเนี่ย เป็นอภิชาเนี่ยโทมนัสคือความเสียใจเนี่ยมันเป็นภาษาบาลีนะครับ ในพุทธพจน์เนี่ยบางทีมันจะไม่มีให้ดังนั้นเราก็ต้อง ค้นหาคำมันนะครับแล้วเราจะเข้าใจยิ่งขึ้นไปนะครับต่อไปนะครับจิตหลุดพ้นในที่2หน้า41พุทธพจน์ <coughs> ภิกษุทั้งหลายภิกษุเห็นจักษุอันไม่เที่ยงนั่นแหละ ว่าไม่เที่ยงความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้อง ย่อมเบื่อหน่ายคำว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องนะครับสัมมาทิฏฐิเป็นภาษาบาลีทิฏฐิแปลความเห็นสัมมาแปลว่า ชอบนะครับถูกต้องนะครับ สัมมาทิฏฐิเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ นันทิคือความเพลินสิ้นไปแห่งความกำหนัดความใคร่นะครับเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดี ภิกษุทั้งหลายภิกษุเห็นโสตะ อันไม่เที่ยงนั่นแหละ ว่าไม่เที่ยง ภิกษุเห็นฆานะ อันไม่เที่ยงนั่นแหละ ว่าไม่เที่ยง ภิกษุ เห็นชิวหาอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงภิกษุเห็นกายอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลายภิกษุเห็นมนะอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ จึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดี ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ซึ่งจักษุโดยอุบายอันแยบคายและจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งจักษุจักษุแปลว่าดวงตานะครับ จงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งจักษุตามความเป็นจริงเมื่อภิกษุกระทำไว้ในใจซึ่งจักษุโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งจักษุตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในจักษุเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดี ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งโสตะโดยอุบายอันแยบคายเธอทั้งหลายกระทำไว้ในใจซึ่งคานะ โดยอุบายอันแยบคายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจ ซึ่งชิวหาโดยอุบายอัน แยบคาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ซึ่งกาย กายะโดยอุบายอันแยบคาย คานะโสตะนะครับ ทำความเข้าใจคำว่าโสตะก่อนโสตะเนี่ยเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งโสตะโสตะเนี่ย ก็คือการได้ยินนะครับโสตะเนี่ยโสตะสุตะสุตะเนี่ย โสตะคือการได้ยินโดยอุบายอันแยบคายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจ ซึ่งคานะหมายถึงว่านึกในใจนะครับคานะก็คือ การ กลิ่น ต่างๆกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นอย่างเงี้ยนะครับเธอทั้งหลายจงทำไว้ในใจคือนึกในใจ กระทำไว้ในใจ ซึ่งคานะก็คือกลิ่นโดยอุบายแยบคายนะครับ เมื่อกี้โสตะโสตะก็คือการได้ยินคานะก็คือกลิ่นนะครับแล้วก็ ชิวหาก็คือลิ้นรับรสนะครับ เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งชิวหาโดยอุบายแยบคาย ชิวหาก็คือลิ้นนะครับรับรสนี่แหละ เธอทั้งหลายจงทำไว้ซึ่งอุบายอันแยบคายกระทำไว้ในใจนะครับต่อไปภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งมนะมนะแปลว่าใจนะครับ ซึ่งมนะโดยอุบายอันแยบคายและจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งมนะตามความเป็นจริงเมื่อภิกษุกระทำไว้ในใจซึ่งมนะโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งมนะตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในมนะเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดี โดยในแล้วคำว่าหลุดพ้นเนี่ยหลุดพ้นจากนันทิและราคะคือจิตเนี่ยมันจะหลุดพ้นจากนันทิความเพลิดเพลินนะครับราคะความใคร่ความกำหนัดในรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ยนะครับในรูปยินดีในรูปใน ความเพลิดเพลินในเสียงความเพลิดเพลินในการได้ดมกลิ่นได้ลิ้มรสอย่างเงี้ยให้ละตรงนี้ไปนะครับถ้าละสิ้นไปแล้ว สิ้นไปละทิ้งซึ่ง สิ่งเหล่านี้ซึ่งมันเป็นความ ไม่เที่ยงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ยนะครับรูปเสียงกลิ่นรสเนี่ย มันไม่เที่ยงนะครับเมื่อมันไม่เที่ยงแล้วพิจารณาว่า โดยอุบายแยบคายพิจารณาตามความเป็นจริงนะครับมันไม่เที่ยงแล้วให้ เพื่อที่ให้เกิดความเบื่อหน่ายนะครับเมื่อเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็จะคลายความกำหนัด ความชอบความพอใจความเพลิดเพลินลงไปได้ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ลำดับไปอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้จิตเราเนี่ยปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่น ในรูปในกลิ่นในเสียงในรสใน เหล่านี้นะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันทำให้จิตหลุดพ้นได้โดยการพิจารณาถึงความไม่เที่ยงของมันนะครับ จิตหลุดพ้นในที่3หน้าที่42ภิกษุทั้งหลายภิกษุเห็นรูปอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องนะครับเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดีภิกษุทั้งหลายภิกษุเห็นเสียงอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ภิกษุเห็นกลิ่นอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงภิกษุเห็นรสอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง ภิกษุเห็นโผฏฐัพพะอันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยง โผฏฐัพพะคืออะไรโผฏฐัพพะก็คือสิ่งที่เราสัมผัสนะครับผัสสะ โผฏฐัพพะธรรมารมณ์ สิ่งที่มันสัมผัสในกายของเราในหูจมูกลิ้นกายอย่างเงี้ยโผฏฐัพพะ อันนี้เป็นภาษาบาลีนะครับว่ามันไม่เที่ยงนะครับภิกษุทั้งหลายภิกษุเห็นธรรมมันไม่เที่ยงนั่นแหละว่าไม่เที่ยงความเห็นของเธอนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิเมื่อเห็นอยู่โดยถูกต้องย่อมเบื่อหน่ายเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดีนะครับ ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งรูปโดยอุบายอันแยบคายและจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริงเมื่อภิกษุกระทำไว้ในใจซึ่งรูปโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งรูปตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในรูปเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิ และราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดีภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งเสียง โดยอุบายอันแยบคายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งกลิ่นโดยอุบายอันแยบคายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งรสโดยอุบายอันแยบคายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งโผฏฐัพพะโดยอุบายอันแยบคาย ภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงกระทำไว้ในใจซึ่งธรรมโดยอุบายอันแยบคายและจงพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมตามความเป็นจริงเมื่อภิกษุกระทำไว้ในใจซึ่งธรรมโดยอุบายอันแยบคายและพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงแห่งธรรมตามความเป็นจริงย่อมเบื่อหน่ายในธรรมเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะเพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นด้วยดี สรุปเรื่องของจิตหลุดพ้นทั้งในที่1ในที่2ในที่3เนี่ยนะครับทั้งในที่1ในที่2ในที่3เนี่ยคำว่าจิตหลุดพ้นก็คือพิจารณารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงเพื่อที่จะให้จิตนะคลายกำหนัดคลายนันทิความเพลิดเพลินไม่ให้หลงเพลิดเพลินไม่ให้หลงยึดมั่นถือมั่นว่าสิ่งเหล่านี้มันเที่ยงนะครับถ้ามันเที่ยงก็เป็นมิจฉาทิฏฐิดังนั้นพระพุทธเจ้าให้มองว่ามันเป็นสิ่งไม่เที่ยงให้มองเป็นสัมมาทิฏฐิไม่เที่ยงเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเมื่อมองสิ่งนี้แล้วทำให้จิตคลายกำหนัดเมื่อจิตคลายกำหนัดแล้วละนันทิและละราคะได้ก็ทำให้จิตหลุดพ้น หลุดพ้นจากอะไรคำถามก็หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นหลุดพ้นจากความ คิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐินะครับแล้วถ้าจิตหลุดพ้นแล้วจิตก็จะปล่อยวางเมื่อจิตปล่อยวางแล้วก็จะทำให้จิตหลุดพ้นจากราคะโทสะโมหะ เป็นจิตที่ผ่องใสควรแก่การงานนะครับ วันนี้ก็คงจะมีเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ เราจะมานั่งสมาธิกันสัก3นาทีนะครับเพื่อเราฟังสุตะแล้วเนี่ยฟังสุตะคำสอนพระเจ้าแล้วเนี่ยเราจะต้องมีทั้งปริยัติปฏิบัติและปฏิเวทปริเวทคือปริยัติคือเรียนนะครับเรียนแล้วต้องปฏิบัตินะครับคือปฏิบัติตามคำสอนพระเจ้าอย่างน้อยเราก็นั่งสมาธิเพื่อให้จิตใจของเราเนี่ยอ่อนไหวควรแก่การงานทำให้จิตของเราตั้งมั่นดีแล้วในการ งานนะครับแล้วก็ปฏิเวทเมื่อเรารู้แล้วเราก็ ปฏิบัติแล้วเราจะรู้แจ้งตามเห็นความเป็นจริงนะครับ เชิญปฏิบัติสมาธิร่วมกันสัก3นาทีนะครับ เพื่อ ให้จิตตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธิที่พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้นะครับ เชิญเลยนะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับเราแผ่เมตตาก่อนนะครับ สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด เราหลังจากแผ่เมตตาแล้วนะครับ ก็ขอให้ ทุกคนนั้น นำไป ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับการนั่งสมาธิภาวนาอยากให้ทุกคน หลังจากที่ฟังสุตตะแล้วก็นำไปปฏิบัติด้วยนะครับมีคนบางคนนะครับผมเห็นใน TikTok ว่า ไม่ต้องไปนั่งสมาธิภาวนาให้ใช้ปัญญาพิจารณา ให้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาว่าไม่ใช่ตัวตนอันเนี้ยมันถูกอยู่นะครับแต่ไม่ถูกทั้งหมดนะครับคำสอนพระพุทธเจ้าคือต้องถึงพร้อมด้วยปริยัติคือเรียนแล้วต้องปฏิบัตินะครับปฏิบัติคือการปฏิบัติสมาธิภาวนาหรือว่าการปฏิบัตินำมาใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองแต่ที่สำคัญคือเราจะต้องปฏิบัติทั้งในรูปแบบและนอกรูปแบบนะในรูปแบบก็คือการนั่งสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโธอย่างเงี้ย หรือว่า ยุบหนอพองหนออย่างเงี้ยครับการนั่งสมาธิแล้วแต่ความถนัดนะครับอันเนี้ยมันเป็นหัวใจของการที่จะเข้าสู่ยกระดับจิตของเราให้อ่อนละมุนทำให้จิตของเรานุ่มนวลควรแก่การงานนะครับเขาเรียกว่าสมถะวิปัสสนาเนี่ย มันจะต้องควบคู่กันมันจะต้องมีนะครับอย่าไปเชื่อบางคน มีการสอนนะครับ มีการสอนใน TikTok ว่า ให้ ใช้พิจารณาใช้ปัญญาพิจารณาอย่างเดียวเนี่ย ไม่มันทำให้ถ้าเราปฏิบัติมันก็จะมีตัวตน ปฏิบัติก็การยึดมั่นถือมั่นอย่าไปเชื่อนะครับให้ใช้วิจารณญาณนะครับเพราะว่าเราต้อง ทำตามพระพุทธเจ้านะครับพระพุทธเจ้าสอนให้ ทำสมาธิพระพุทธองค์ตรัสว่านั่นโคนไม้ นั่นเรือนว่างเธอจง ไป ปฏิบัติสมาธิภาวนาภาวิตาภาวลิกตา อันสมาธิภาวนาอันบุคคลทำให้มากแล้วกระทำให้มากแล้วเจริญให้มากแล้วเนี่ยย่อมมีอานิสงส์4อย่างนะครับ1ทำให้มีสติสมบูรณ์2ทำให้ญาณเกิดญาณทัศนะคือรู้แจ้งเห็นจริงรู้อดีตรู้อนาคตได้นะครับอันที่3คือ ทำให้ ญาณทัศนะ ทำให้เกิด ความ อาสวะกิเลสนะครับ ทำให้อาสวะกิเลสคือโลภโกรธหลงเบาบางนะครับอันที่4สุดท้ายคือทำให้เกิดความสุขนะครับนี่คือแนวคิดแนวทางในการทำสมาธิภาวนาพระพุทธองค์ตรัสเอาไว้ในพระสูตรอยู่บอกว่า พวกเธอทั้งหลายจงกระทำในสมาธิสูตรนะครับพวกเธอทั้งหลายจงทำสมาธิภาวนา ตรงช่วงเช้าในตอนเช้าในตอนบ่ายในตอนเที่ยงแล้วก็ในตอนเย็นนะครับให้ทำอย่างน้อย3เวลาเงี้ยนะครับ พระพุทธองค์ก็ยังตรัสเรื่องของอานาปานสติว่าถ้าหากว่ามีคนมาถามว่า พระศาสดาตถาคตเนี่ยอยู่ด้วยอะไรด้วยทำอะไรพระพุทธองค์ตรัสตอบว่าให้พวกเธอตอบว่าพระศาสดาของเราอยู่ด้วยอานาปานสตินะครับอานาปานสติคือการกำหนดสมาธิการกำหนดลมหายใจเข้าออกอยู่กับลมหายใจไม่ฟุ้งไปในอนาคตไม่อยู่กับอดีตแต่ให้อยู่ในปัจจุบันนะครับนี่คือ สิ่งสำคัญนะครับการทำสมาธิการเป็นการเพิ่มเติมพลังจิตให้เรามีพลังจิตพลังกายพลังใจในการทำงานนะครับเขาเรียกว่าเป็นการชาร์จแบตในตัวนะครับบางคนว่าไม่จำเป็นต้องทำเนี่ยอย่าไปเชื่อนะครับธรรมะของพระองค์ต้องปฏิบัติให้รอบนะครับปริยัติต้องเรียนปฏิบัติต้องเอา แล้วก็ปฏิเวทถึงจะรู้อันนี้คือแนวทางนะครับธรรมะของพระองค์ไม่มีคำว่าลัดสั้นนะครับไม่มีครับ พระองค์ให้ปฏิบัติไปตามลำดับนะครับไปตามลำดับคือศึกษาแล้วปฏิบัติแล้วถึงเห็นแจ้งนะครับไม่ใช่ว่าไม่ศึกษาแล้วมาฟังคำของคนบางคนอย่างเงี้ย แล้วก็ จะรู้แจ้งเลยมันยากนะครับขนาด ถ้ามันเร็วขนาดนั้นเราก็คงจะเกิดในสมัยยุคของพระพุทธเจ้า ยุคใน 2,600 ปีแล้วนะครับถ้ามันดีขนาดถ้ามันเร็วขนาดนั้นย้อนว่าบารมีเรายังไม่ถึงนั่นเองเราถึงมาเกิดในยุคของกึ่งพุทธกาลนี่เองนะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ฟังสุตตะแล้วก็ทำสมาธิภาวนาทุกวันทุกวันอย่างน้อยวันละ5นาที10นาทีสะสมไปสะสมไปนะครับแล้วท่านจะ สั่งสมพลังจิต ในจิตของท่านแล้วท่านจะมีความสุขในชีวิตนะครับผมวันนี้ก็คงจะมีแค่นี้นะครับสวัสดีครับอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ